83
วี
ตรวจแล้ว
วี
เป็นไงบ้าง
Veeji ใช่แล้ว Veeji อ๋อ Veeji เข้ามาอ๋อ ย่าคุณย่าค่ะถูกแล้วคุณย่า นี่คุณย่า Veeji คุณย่า นี่วีมายึดห้องนอนคุณย่าอีกเหรอลูก <laughs> ฮะ คุณย่าถืออะไรหวีเหรอ คุณย่าหวีผมให้หลานเลยลูก โอ้ย จี Veeji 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 นี่คุณย่าหวีผมให้ดู
รางวัลที่หนึ่งเอามาโชว์ก็มีเพื่อนบ้านมีเจ้าของแผงลอตเตอรี่
อือหือ
ยินดีนะครับ
นี่เราบุกทุกที่เลยนะเนี่ยลูกหืม
ซื้อลอตเตอรี่จากร้านที่อยู่ติดกันนี่แหละ ซื้องวดละไม่เกิน10 ใบเอาไว้ลุ้นโชคเคยถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวมั่ง2ตัวมั่งไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลยพอใหญ่ทีปั๊บ
<laughs>